สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน คุณเคยเห็นว่าคุณเคยนึกนึกว่าภาพไหมคะ ว่าศิลปะพิกเซลนะคะ ที่แท้จริงนะคะ เป็นยังไงเป็นอย่างไร วันนี้ฉันจะแสดงให้คุณเห็นว่าภาพวาดนี้สมจริงแค่ไหน ฉันจะให้ภาพพิกเซล และก็เพื่อสร้างแอปเปิลให้คุณนะคะ รับรองว่าอยากกินแน่นอนเลยค่ะ ไม่ต้องพูดเรื่องหลายสาระนะคะ มาทำดีกว่า โอเค เสร็จแล้วค่ะ ชอบกันไหมคะ ชอบก็ติดตามด้วยนะคะ เจอกันนะคะ บ๊ายบาย
Lucy.